จักตัวพี่น้อง โอ้ย มาเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย อุ้ย มาอีกครับพี่น้องเอ้ย นั่น อุ้ย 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 ครับผม กราบสวัสดีกันยามเที่ยงนะพี่น้อง <laughs> มาขุดตุ่มยามเว็นครับพี่น้อง นะ เมื่อคืนฝนตกเมื่อคืนเลยนะครับ นะ เช้ากะตกพี่น้องเอ้ย ออกมาบ่ได้ นี่ ตอนนี้แดดออก ฟ้าแจ้งเลยออกมาครับ นะ ย่านน้ำมันท่วมตุ่มเหมือนกันแหละ ตอนแรกว่าสิใส่สักสองคืนก็ฝนมันแห้งๆ ย่านน้ำมันท่วมครับ นะ เพราะว่าบางอันก็ใส่แค่ข้อมัน ใส่ลึกครับ นะ ไปเบิ่งกันเลยพี่น้อง หมานแล้วมื้อนี้ ตุ่มดักเอียน ตุ่มปลาไหลเฮา โอ้ ว่าสิมาใส่เบ็ดกัน คือสิบ่ได้ใส่เทื่อ หมายเก่าแล้วพี่น้อง นะ ปกติเขาฝั่งพุ้น โอ้ ปกติเขาฝั่งพุ้น มื้อนี้เขาฝั่งนี้ ปะ หลังแรกอยู่ไสล่ะ นี่นะ เป็นไงอ่ะ หอย หอยครับ หอยหลาย บักหอยกับไข่เป็ดคือเก่า สูตรเมียจ่ม สูตรเมียจ่ม โอ้ มันนี่ข้างทางเลยพี่น้อง สิบล้อแล่นไปแล่นมาอยู่เสียงลม หลังแรกบ่นี่ เอ้า มันหลุดมาย่างกันพี่น้อง หลังแรก หมานบ่หมาน เลยล่ะ อุ้ย มาพี่น้องเอ้ย นั่น นั่น มาเลยครับ แต้มแรก บักหลอดน้อยพี่น้องเอ้ย โอ้ กล้องกะบ่ค่อยชัดปานใดพี่น้องเลย ขอโทษขออภัยนะ ฮะ หลังแรกก็มาเลยพี่น้อง เจ็ดหลัง ไม้สิ อู้ เอียนเขาดีครับ นะ หลังต่อไปไปไหน หมานหมดพี่น้อง ฮะ มันมาเลยปุ้นละ มาลุ้นมันยามนำกันพี่น้องเอ้ย อันนี้ตุ่มใหญ่ครับ ดู เกือบท่วมพี่น้องเอ้ยเนาะ มิดข้อเลยนะ อุ้ย มาอีกครับพี่น้องเอ้ย นั่น อุ้ย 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 จักโตครับนี่ อุ้ย อุ้ย สองโตพี่น้องเอ้ย อุ้ย หมาเลย โอ้ ตุ่มเขาหมานี่เจ้านี่ โอ้ สองเลยพี่น้องเอ้ย ไป เอาวางไว้นี่ก่อนครับ เดี๋ยวขากลับจังกลับมาทางนี้ จังค่อยมาเก็บเอา โอ้ สองหลังเลยครับพี่น้องเอ้ย หลังที่สาม ที่เห็นหลงจากของเลยครับ ใช่เหรอ นะ คุณ หลังที่สามพี่น้อง หลังที่สาม ตุ่มใหญ่ครับ17 เซน มาไหมล่ะ อุ้ยเอามาเลยพี่น้องนี่ โอ้ย ไม่ครับ โอ้ มาพี่น้อง สามหลังติดเลยพี่น้องนี่ นี่ โอ้ เอา หลังต่อไป หยอกเลย ขี้ข้านซื้อครับ ยังมาเก็บซื้ออะไรกันเลย คนหนาที่ออกหรอก โอ้สามหลังติดเลยพี่น้องเลย หลังที่สี่ไปไหน ไม้กับเก่าเลยครับนี่ หลังที่สี่ตุ่มน้อยครับ <laughs> เปล่าครับ มีหมานประมาณนี้แหละครับ มาที่เขาถูกหลังครับขึ้นไปบ่ได้หรอก อย่างเอง หลังต่อไปผมก็เอาหญ้าเขียวๆปิดไว้เดี๋ยวจำไว้ จำไร แนมเห็น ตุ่มน้อยพี่น้อง อุ้ยเอาไม่เลยพี่น้องเอ้ย เจ็บตัวพี่น้อง โอ้ย เหลืองงามพี่น้องเอ้ย โอ้ หลังที่สี่พี่น้อง โอ้ย บักหอยเห็นงาน บักหอยกับไข่แม่บ้าน อยู่บ้านเลี้ยงเป็ดครับเลยไม่ได้ซื้อไข่เป็ดหรอก ซื้อเขากันหน่วยหนึ่งหลายบาทเลยไข่เป็ด ได้หรอ ไอ้เสียง โอ้เสียงคนดอดอยู่ข้างทาง อ๋อ หลังต่อไปพี่น้อง ดูไงครับ อันนี้เอาเสียไปซื้อเราไม่หรอกครับ <laughs> ทวงน้ำหนักไอ้ตัวมันจมครับ เอ้า ไม่เลยพี่น้องนี่ โอ้ โอ้ มันคักมือนี่ โอ้ ไม่พี่น้อง โอ้เปลี่ยนกล่องตัวนี้ <laughs> เปลี่ยนกล่องไทยคือหมายมันเลย อ๋อ อีกหลังสุดท้ายพี่น้องอยู่ไหนล่ะ เนาะ โอ้ เมื่อคืนฝนตกครับ คิดว่าสิบ่เข้าแล้วครับ โอ้ อ่ะ หลังสุดท้ายพี่น้อง สุดหน่อย นะ มันก็มีฟาวล์กันเนี่ยแหละครับ สุดท้ายว่าอะไรครับพี่น้อง <laughs> พอมีแต้ม อ่ะ ไปย่างเก็บไป ผมไปสรุปผลงานพี่น้องอยู่พุ่น เกือบเที่ยงกันเลยครับนี่ ย่านตุ่มให้ เดี๋ยวมาใส่ไหม มาสรุปแต้มพี่น้อง เจ็ดหลัง เจ็ดหลัง บ่เข้าอยู่สองอันพี่น้องเอ้ย บ่เข้าอยู่สองตุ่ม นี่ อ่ะ เข้าห้าครับพี่น้อง อ่ะ หลังแรก เออ ตัวนี้ผมรอดหน่อยครับ หลังสองนี่ อู้ ปักงามพี่น้อง ใส่นี่ แสบๆ เลยนี่ อื้อ หลังสองพี่น้อง ปั๊บ อื้อ อื้อ อ่ะ ตุ่มใหญ่ ก็ตุ่มใหญ่บ่พลาดครับมื้อนี้ สามหลังเข้าสามพี่น้องเอ้ย ตุ่มใหญ่ ตุ่มใหญ่ มา ตัวแรกพี่น้อง ปึ๊บ สอง โอ้ หลังนี้เข้าสองพี่น้อง โอ้ มันมาหลังนี้ เว้ย หลังสาม เฮ้ย หลังสุดท้าย ตุ่มใหญ่ โอ้ ใส่งามเลยครับ ใส่แสบเลยครับ อุ้ย อุ้ย โอ้ อ่ะ ครับ มื้อนี้ครับพี่น้อง ผลงานมื้อนี้ครับ นำเวลา <laughs> ปิดคลิปบ่ค่อยเป็นหนึ่งเลยครับพี่น้อง นะครับ อ่ะ โอเคครับ มื้อนี้ มันมาครับพี่น้อง ได้อยู่เป็นโลอยู่นี่นะครับ นะ ก็มื้อนี้ก็มายามตุ่ม พาพี่น้องมายามตุ่มนะครับ นะ ก็ได้จักโตเราคนหนึ่งผมลืมนับไปเลยนี่ ห้า หก หกโตพี่น้อง ได้เป็นโลอยู่นี่ กิโลอยู่ครับ นะครับ อ่ะ โอเคครับ คลิปนี้มื้อนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ นะ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามช่องผมไว้เลยนะครับ เพื่อให้มักหาอยู่หากินนะครับ นะ คลิปนี้ก็เป็นหาเอียนเนาะ ช่วงนี้พี่น้องก็เริ่มลงหาหนูละ ผมไม่ได้ไปเขาหรอกนะครับ น้ำไหลอยู่ครับแถวบ้านครับ นะ ครับ คลิปนี้มื้อนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม มันๆ ครับ